Are you ready for this? We kill it. Alright. We kill it. What's your own talker? Do you remember クリアの Warriors? そういまさら説明不要だわ。 Watch out, watch out. なかなか手強いでしょ。 Update して come back ひゃくパーセント surprise よ。
ครับแล้วขณะนี้เราก็อยู่กันที่สวนสนุกเอเวอร์แลนด์นะครับซึ่งเจ้าของเนี่ยเป็นซัมซุงที่หลายคนรู้จักนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็สมาชิกเราวันนี้นะครับก็มีโอกาสมาเที่ยวเหมือนกันแต่เรามากันที่สวนสนุกแห่งนี้นะครับกันมากันร่วม สี่ร้อย ชีวิตและทุกท่านเนี่ยนะครับก็เห็นนะครับเนี่ยกำลังสนุกสนานกับการถ่ายรูป ต้องบอกว่าบรรยากาศอย่างนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าจะหากันมาง่ายๆนะครับแต่สำหรับที่นี่นะครับในชาวจอยคอยแล้วมาง่ายมาสนุกแล้วก็มากันด้วย การมาที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะพวกเรามากันเพราะว่าได้ทำโปรโมชั่น ได้มากันฟรีใช่ไหมครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะมาอย่างนี้แล้วก็มาสนุกกันอย่างนี้นะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับแล้วก็ดูว่าวันนี้จอยคอยมีโปรโมชั่นอะไรแล้วมาเที่ยวกับผมนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับก็มีแขกท่านหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำให้รู้จักเพราะว่าเธอผู้นี้นะครับ ได้มีโอกาสมาเที่ยวต่างประเทศกับจอยคอย อยากรู้ครับว่าเขามากันยังไงเดี๋ยวขอถามเลยนะครับทราบว่ามาทริปนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับโทษนะครับชื่ออะไรนะ
สิริวัลอาจดวงดีค่ะ
สิริวัล
อาจดวงดี
ดวงดีนะครับอยู่จังหวัดไหนนะครับ
กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์นะครับทำธุรกิจกับจอยคอยมากี่เดือนแล้วครับหรือกี่ปีแล้ว
มาได้สามเดือนค่ะ
สามเดือนเองนะฮะ
ค่ะ
แล้วนี่มาครั้งแรกเลยทริปแรกเลยทำไมถึงมาง่ายจังเลยมาติดโปรโมชั่นเนี่ย
ก็ ไปทำบริษัทอื่น
ครับ
มาหลายปีมาทำยี่ห้อขายตรงเยอะมาก แต่มาพอเจอบริษัทนี้
ครับ
แบบถูกใจมากเลยค่ะ
ถูกใจถูกใจอะไร
ตลาดแผนการตลาดดีมากค่ะ
<laughs> ถูก แผนการตลาดถูกใจ
ค่ะแล้วก็
สินค้าเป็นไงครับ
ทำง่ายขายง่ายด้วยค่ะ
ครับขายง่ายนะครับ แล้วมาเที่ยวทริปนี้เป็นไงดีไหม
สุดยอดเลยค่ะ
เคยเที่ยวเคยเที่ยวอย่างนี้มาก่อนหน้านี้ไม่เคยเลย
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยใน
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับ
ในบริษัทเขาบอก
ครั้งแรกในชีวิตที่มีโอกาสมาเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ
ครับทุกท่านครับนี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับคนที่มามีโอกาสมาเที่ยวกับจอยคอยแล้วก็มาเที่ยวเป็นครั้งแรกในชีวิตก็ดีใจครับสำหรับเธอผู้นี้ซึ่งเข้ามาทำธุรกิจไม่นานแล้วก็มีโอกาสมาเที่ยวต่างประเทศอย่างนี้นะครับขอบคุณนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่อยากจะให้ท่านผู้ชมรู้จักนะครับเพราะท่านนี้เนี่ยเป็นสมาชิกชอยจอยคอยมาหลายปีแล้วนะครับแนะนำตัวหน่อยคุณป๋อ
ครับผมสุโชติแสงสิงห์ครับก็ชื่อเล่นชื่อป๋อนะครับ
ครับ ครับ
ก็ดีใจมากครับที่วันนี้นะฮะได้อยู่กับ เจ เอ็น ซี นะครับมาก็
ครับ
สิบเอ็ด ปีแล้ว
ครับ
ก็หลายทริปที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวกับ เจ เอ็น ซี
ครับ
แล้วก็มาทริปนี้มาที่เกาหลีก็มีความสุขมากครับ
ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าวันนี้การทำธุรกิจเนี่ยการเรียนรู้เป็นส่วนเป็นส่วนที่ช่วยผลักดันที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้จริง
ครับ ใช่ครับ
และข้อสำคัญนะครับความสำเร็จก็นำมาซึ่งโอกาสอื่นๆด้วยเช่นมาเที่ยวมาทริปท่องเที่ยวอย่างนี้
ครับ ครับ
มาประสบความสำเร็จมามีโอกาสได้โปรโมชั่น
ครับ
มีโปรโมชั่นอื่นไหมที่ติดเนี่ย
ตอนนี้นะครับอ่าสวิตเซอร์แลนด์ก็ติดแล้วสหรัฐอเมริกาก็ติดสองใบแล้วครับ
โอ้โหดีใจด้วยแหมยินดี
ครับ ครับครับ <laughs> ครับ
นะครับต้องบอกว่านี่ครับเป็นหนึ่งตัวอย่างของการยืนหยัดแล้วก็อยู่เคียงคู่กับจอยคอยมาปีนี้เป็นปีที่
ที่สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดแล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่เสียแรงเลยที่วันนี้ทำให้เรามาสำเร็จถึงมีรายได้ขนาดนี้นะครับดีใจนะครับ
ครับผม ครับดีใจมากครับ
ดีใจด้วยนะครับนี่ครับเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้ดูเป็นตัวอย่างว่าการที่เรายืนหยัดแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนแล้วก็
ก็
ใช้ความพยายามอย่างยิ่งที่จะไปสู่ความสำเร็จแต่ก็ไม่ยากเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าวันนี้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จที่ก็อยู่ที่นั่นก็เป็นตัวอย่างให้เห็นแล้ววันนี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะอิ๋วก็อยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกเลยนะคะที่เรามาถึงกันแล้วก็ยังเป็นวันแรกนะคะที่หิมะตกลงมาด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะก็อยู่บริเวณโซลทาวเวอร์ค่ะ เดี๋ยวอิ๋วจะพาคุณผู้ชมนะคะขึ้นไปบนโซลทาวเวอร์โดยนั่ง cable car ขึ้นไปค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงบริเวณโซลทาวเวอร์แล้วนะคะ ก็หิมะตกลงมานะคะ อากาศเย็นมาก อุณหภูมิตอนนี้นะคะ ก็ประมาณลบสามองศาด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ว่าเขาขึ้นมาทำอะไรกันที่โซลทาวเวอร์ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบริเวณโซลทาวเวอร์แล้วนะคะ สังเกตนะคะบริเวณรอบๆค่ะ ก็จะมีกุญแจนะคะ ล็อกอยู่นะคะ เต็มบริเวณริมข้างๆทางเลยนะคะ ที่นี่เขาก็มีความเชื่อกันนะคะ ว่าสำหรับคู่รักคู่ไหนนะคะที่มีความรักต่อกันนะคะเขาก็มักจะขึ้นมาคล้องกุญแจคล้องใจกันบนโซลทาวเวอร์บนนี้เองค่ะ ก็พอเราล็อกกุญแจเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการเขียนชื่อนะคะไว้อยู่ที่บริเวณกุญแจนะคะเป็นชื่อของคนสองคนล็อกคู่กันนะคะพอหลังจากล็อกเสร็จเขาก็ต้องโยนลูกกุญแจทิ้งไปเลยค่ะ